กลับมาสู่เบรกที่2นะครับกับรายการเพิ่มรสเพิ่มรักนะครับอย่างที่รับปากคุณผู้ชมไปแล้วว่าหลังจากที่ชมสิ่งที่น่าสนใจหลายคนก็มีความรู้สึกว่าอยากทานอยากลองดูหรือคนที่ทานเป็นประจำอยู่แล้วก็บอกต่อๆกันได้นะครับแต่วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้สำหรับทุกๆคนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้โปรแรกนะครับนี่เลย2กล่องนะครับ2กล่องซึ่งมีกล่องละ4แคปซูลขนาดพกพาเนี่ยวันนี้นะครับถ้าซื้อวันนี้เราแถมให้อีกนะครับ4กล่องทันทีเลยแล้วก็แถมแว่นตาด้วยแต่มีคนบอกว่าอยากได้เพิ่มอีกสักกล่องได้ไหมได้อะรวมทั้งหมดเป็น7กล่องบวกแว่นตานะ ในราคาปกติถ้าทั้งหมดนี้อยู่ที่ 2,900 บาทแต่วันนี้พี่ชัยแฮกลดเหลือให้เพียงแค่990 บาทเท่านั้นรีบโทรกันมาเลยนะครับอ่ะโปรต่อไปนะครับเป็นกระปุกขนาด30แคปซูลนะครับในกระปุกแถมฟรีเลย2กล่อง อะไรนะ2กล่องขนาดพกพาอยากได้อีกบวกอีก1กล่องอ่ะสรุปแล้ว1กระปุก30แคปซูลแถมฟรีอีก3กล่องขนาดพกพาปกติทั้งหมดนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 2,550 บาทแต่ถ้าโทรมา50สายแรกตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะไปโปรต่อไปโปรนี้บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่ทานอยู่เป็นประจำนะครับซื้อไปเก็บไว้ไม่มีเสียไม่เน่าแน่นอนคุณมีโอกาสทานหมดอย่างแน่นอนเลยนะครับขนาดกระปุก60แคปซูลนะครับแถมฟรีไปอีก8กล่องขนาดพกพาเพราะเราเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับเราก็แถมไปให้ สะดวกสุดเลยนะครับอีก8กล่องไม่พอแถมแว่นตาให้อีกแล้วก็ที่สำคัญแถมนาฬิกาให้อีก1เรือนนะครับโปรทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 6,940 บาทแต่วันนี้เราเหลือเพียงแค่ 2,100 บาทเท่านั้นรีบโทรไปที่ 026669456 นะครับ 026669456 หรือสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือแอดไปที่แอดมายาไลท์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ฟังอย่างนี้แล้วนะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยอุดหนุนสั่งซื้อโทรกันมาเยอะๆเพราะอย่างน้อยๆนะครับสิ่งที่ชัยให้พูดวันนี้มันคือคุณประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมจริงๆและสำหรับคนที่เป็นคู่รักด้วยซึ่งบอกได้เลยว่ารายการนี้จะแนะนำเรื่องราวดีๆความรักมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกันเป็นประจำดูแล้วมีประโยชน์ดูแล้วได้สาระวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ย ก็อยากจะสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเหมือนพี่ชายแฮกบอกเขาบอกว่าทำไมพี่ชายแฮกดูดีดูมีเสน่ห์จังเลยเนี่ย หนูไม่มีเสน่ห์เลยอ่ะวันนี้บอกเคล็ดลับให้ ถ้าอยากให้ใครเข้ามาจีบนะ ลองสร้างเสน่ห์เหล่านี้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เสน่ห์แรกที่เราควรจะต้องสร้างนะครับ นั่นก็คือการทำให้ตัวเองให้ดูดีตั้งแต่ภายนอกนี่เลยรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ภายนอกคนเรา first impression นะครับ เห็นครั้งแรกปุ๊บ เกิดความประทับใจทันทีนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความรักที่แท้จริงต้องดูจากภายใน อันนี้ไม่ปฏิเสธ แต่ก่อนที่จะไปถึงภายในทุกคนเชื่อว่าทุกคู่ที่คบกันก็ดูคุณจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ดังนั้นการรักษารูปร่างนะครับ ด้วยการออกกำลังกายบ้าง และการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และเลือกเสื้อผ้าที่สวยงามเหมาะสมกับรูปร่างและสไตล์ของเราไปพร้อมๆกัน บางคนแต่งตัวดูดีมาก เรื่องกลิ่นก็สำคัญ เสื้อผ้าระวัง อับชื้น บางคนอยู่ใกล้แล้ว เอ๊ะ เสื้อเขาเรียกอะไรนะเหม็น บูดแดดบูดกลิ่นบูดแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคต่อให้ฉีดน้ำหอมมันก็เกิดกลิ่นอับนะครับ อันนี้ก็ต้องพึงระวังนะครับ การสร้างเสน่ห์ตัวเอง ไม่ใช่เฉพาะกับคนที่เรารัก หรือคนที่เราไปติดต่องานพูดคุย บางคนที่เขาอยากคุยกับเราเนี่ยก็เพราะว่านี่เลยอยู่ใกล้แล้วชื่นใจ อยู่ใกล้แล้วตัวหอมหอมพูดอะไรทีก็น่าฟังปากไม่เหม็นนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะอ่ะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมาก ใครก็ตามที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยจะทำให้ดูน่าสนใจและมีเสน่ห์ บางคนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนลังเล เวลาเราอยู่กับใครสักคนแล้วเราพูดว่าเอายังไงดี กินอะไรดีนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ย มองเราเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ไม่น่าคุยด้วย ต่อไปก็คือสร้างพื้นฐาน สร้างพื้นที่ความเป็นส่วนตัว การสร้างพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เราไม่ได้ให้ใครเข้ามาในชีวิตเราง่ายๆ อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่น่าค้นหา เพราะว่าอีกฝ่ายถ้าเกิดเขารู้หมดว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยเสน่ห์เหล่านั้นสิ่งที่น่าค้นหาเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่น่าค้นหาอีกเลย เพราะเขารู้เรื่องราวของเราหมดแล้ว ดังที่เขาบอกว่าเวลาคุยกับใครเนี่ยไม่ต้องเปิดหมด ค่อยๆเปิดก็ได้อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต อันข้อนี้มีเสน่ห์มากๆ เวลาเราคบใครหรือเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยให้เราศึกษากรณีเป้าหมายและความมั่นคงในชีวิตว่า เป้าหมายชีวิตของเขาเนี่ยดูดีมีเสน่ห์และน่าสนใจไหม แต่ถ้าเกิดเราไปคบใครสักคนหนึ่งคุณอนาคตคุณจะทำอะไรตอบไม่รู้สิไม่รู้เลย ไม่รู้จะทำอะไรดี อันนี้นี่แหละจะทำให้ชีวิตคู่ หรือคนที่จะมาชอบคุณเนี่ยมองเราไม่มีเสน่ห์และไม่อยากจะพูดคุยกับเราต่อไปอีกก็ได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับ ใครหลาย ๆ คนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะบริหารเสน่ห์อยากจะมีเสน่ห์ชอบมากเลยเวลาใครมาบอกเราว่าคุณดูดีมีเสน่ห์จังเลย แต่ถ้าคุณดูดีมีเสน่ห์โดยเฉพาะคุณผู้ชาย แต่คุณเสื่อมสมรรถภาพอันนี้ไม่โอเค เราต้องทำให้ดูดีในทุกๆด้านในทุกๆมุม แม้กระทั่งเรื่องบนเตียงซูเปอร์แม็กของเราอย่างโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแล้วก็บอกไปแล้ว ท้ายรายการนี้ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ รีบโทรไปที่ 026669456 นะครับ 026669456 หรือสแกน QR Code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจออยู่ตอนนี้ หรือแอดไปที่แอดมายาไลท์นะครับ วันนี้เวลาในเรื่องราวของความรักกับพี่ชายแฮกก็หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ